น้องโน้ตได้มาเป็นเขยของบ้านน้องกุ๊กกิ๊กเนาะก็ไปจุดธูปบอกกับบรรพบุรุษนิดนึงนะคะ
เชิญครับเชิญ
ค่ะ ไปด้วยค่ะ
ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
ค่ะ
บอกกล่าวบรรพบุรุษให้ทราบนะครับ
ก็ ค่ะ
ว่าวันนี้เราได้ จัดพิธีจัดงานมงคลสมรสนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้นะครับ
อันนี้เป็นประเพณีดั้งเดิมเลยนะคะใครจะมาเป็นเขยเข้าเขยบ้านไหนนะคะก็จะต้องบอกกล่าวกับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายให้ทราบนะคะให้บรรพบุรุษนี้ได้รับรู้นะคะ ค่ะ ค่ะแล้วนั่งประจำที่นะคะ ค่ะแล้วต่อไปก็เป็น พิธีมั่นนะคะจะเป็นพิธีมั่น เป็นพิธีมั่นนะคะก็จะมีเจ้าบ่าวจะสวมแหวนให้แก่เจ้าสาวนะคะ เจ้าบ่าวจะสวมแหวนให้เจ้าสาวแล้วก็ คุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ยินดีที่จะมอบแหวนนี้ให้แก่เจ้าสาวนะคะก็คุณแม่รับ รับแหวน รับแหวนเจ้าสาวนะคะรับแหวนเจ้าสาวแล้วก็ มอบให้ลูกชายไปสวมให้กับลูกสะใภ้ แหวนของเจ้าสาววงไหนคะเจ้าบ่าว หยิบให้คุณแม่